สบายดีพี่น้องสบายดีตอนสายๆลิงลิงทำอะไร
ดูหลิงหลิงไม่ดูเลยไก่กิน
แตงกินไก่หมดแล้วนั่น
ไก่กินแตงหมดลูกแล้วน่ะ
หืม
หักแล้วแต่ซุกอะ
โหดปาดเบิดลูกหนึ่ง
ลูกละ ลูกละสามสิบบาท
เบิดเลยลูกละสามสิบบาทลิงลิงแล้วบาทนี่เฮ็ดนะได้นี่นะฮะ คือให้ไก่กินแตง
เบิร์ดค่ะสบายดีพี่น้องสบายดี
<laughs> มาเยี่ยมชมร้านแม่น้องลิงพี่น้อง
เอี่ยดำนั่นแหละ
ยังหากเจ้าของขายแล้วก็เลย
เออเออ
โจะ <laughs> มากินข้าวอันห้านเบามิงแล้วก็ลงไปหน้าเพิ่นหน่อยหนึ่งแล้วก็มาแหว่
อ๋อ อืมจอหักอะไร
กระเทินมาได้มาเลย ห้วยก็คากกันแล้วเฮ้ย
ซุกเนาะ
มันสุกเอ้ยคิดดื้อ
มันก็ตื่นเจ็บตา
โอ้โจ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 
สบายดีปะลุงสบายดีไหนบอก
มีบุญ
ชื่ออะไรนะชื่อมีบุญ
มีบุญ
บุญโดย
เอ
<laughs>
อ
มีบุญ
เราจะได้บวชแล้วมั้งดูหัวแล้วนั่น
พูดแล้ว
ไม่บอก
เออ
<laughs>
อัน
บวชเนี่ยแล้ว
เขาเจ้าว่าเกิดมาแล้วสายแฮของคอน่ะสิได้บวชเนาะ
แม่เป็นสายบาทไง
แม่นบ่
แม่น
นี่คล้องคอป่ะ
สองแม่นสองตอง
เออแล้วจะมาเป็นเจ้าวาดอยู่นี่แหละ
โดยจ้า
เจ้าอาวาสบ่นี่
แต่สองอย่างนะเขาบอกทำนายไปเป็นสองอย่าง ไม่สายไม่สายบาทก็สายปืนเขาบอก
เจอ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 
จริงๆตามหลักโบราณ แต่ถ้าเรารับว่าเป็นสายบุญก็เราเออ
<laughs> มีบุญสิเป็นสายอัน
สายบวชอยู่แล้วดูหัวดูหัวก็รู้แล้ว
สายบวชบ่ ฮะสายบวชบ่
ออกมาสองตอง
สายบวชแล้ว
เฮ้อ
สายบวชไหม
สายบวชไหมคุณจรัญถามว่าสิสายบวชไหม
เป็นเจ้าวาดเด้อหุ่นคืออยู่น่ะเนาะเออ
ฮะ ยิ้ม
โดย
เออเป็นเจ้าวาดเด้อสร้างโบสถ์สร้าง
หน่อย
ตื่น
วัดให้เสร็จเด้อ
เออ
โอ้ยอย่าเปิดเพลงลูกปิดปิด
โอ้จำมั่มเลย คือจะเลี้ยงง่ายเนาะ
คุณจรัญมื้อนี้เพิ่นมีหวานขายได้นี่
หวานอย่างค่อยเจ็บคอทีนี้มันก็จะกินอยู่ตรงเนี้ย
ซื้อไปให้เบาจิ้วก็ได้ถุงเท่าใดเฮ้ย
ตุงจะบาท
สิบบาท
น่ะถุงละสิบบาท
เออเอาเอาเอาไป กี่คนล่ะ
โอ้ยจักคนก็บ่ฮู้แหละเฮ้ย
พี่จิวมาต้องนี่
บ่เอา
นี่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 พี่จิวนั่น
อย่าอย่ามาโฆษณาใส่แถวนี้
เสือเสือเครื่องโต
ไม่ใช่ไม่ได้กลัว
เดี๋ยวเดี๋ยวจังเอาเดี๋ยวจังเอาบัดสิเมื่อจังเอาพูน
เดี๋ยวจะเอา
เสือเครื่องตัว
ขออนุญาตเด้อดูรูปก่อนรูปที่ไหนนะ
ข่อยก็บ่ทันได้แล้วเดี๋ยวข่อยยังมีสิบสามให้
อ๋อ
เนี่ย
ค่ะขากะเขาเจ้านี่มันอันไอออก
เออ
ขากะเขาเจ้าคือกันมาสิใส่ข้าวเจ้านำ
ใส่ให้มีบุญบ่
อ่ะฮะ
ใส่ให้มีบุญบ่
กินข้าวเจ้า
กินข้าวเจ้า โอ
ข้าวเจ้า
้
แต่ว่าได้ป้อนข้าวดอกนะก็สี่เดือนไป
อืมอุ้มมึงดูคุณจรัญ
มาอุ้มหน่อย
อุ้มเป็นบ่อุ้มดีๆเด้
อย่าแต่เหี่ยวใส่เด้อบ่ได้ใจมันเกิด
อุ้มดีๆได้อุ้มดีๆได้
เยี่ยวเด้อมีบุญเดี๋ยวจะพา
โอ้ย
อย่าแพงนะลูก
เดี๋ยวจะพา
คือ
อย่าแพงลุงนะลูกเอ้ย
ไปบวชเด้อลูกเด้อ
คือการคัก
คือเด้แม่มึงว่าคือเด้เอา
อย่าแพงลุงนะลูก
เนาะมีบุญ
มีบุญ
คือการคักเนาะ
มีบุญคือกันครับเนาะเราเนาะ
เอ้ย
นี่ส่องกระจกแน่เรานะดูนั่นเออเนาะดูปุ๊บเลยนะ
จักโลนี่คัน
เออจักโลแล้วเนี่ย
จะสิบโลแล้ว
ปา
กี่เดือน
ด
สี่เดือนกว่า
สี่เดือนกว่า จะสิบโลแล้ว
สิบเอ็ดเดือนหน้าก็พอดีแหละ ห้าเดือน
นอนเชื่อเลย จะพาไปบวชไปไหม
เน่ยิ้ม
ไปบวชเนาะ ไปบวชจั่วเนาะไปบวชเนนอยู่วัดเนาะ
ยิ้ม ไปบ่
ไปปะไปไปบวชเนนดีกว่า
ไปเป็น ไปเป็นเด็กวัดบ่
ไปเป็นเด็กวัดดีกว่าไปอยู่กับหลวงตา
ไปไปเป็นเด็กวัดก่อนเนาะ
ไปเนาะเออไปเนาะถ้าไปไม่ต้องร้องนะถ้าจะไปไม่ต้องร้องถ้าถ้าไม่ไปร้องเลย
เนาะ
เอาหมดนะพาไปพระธาตุโพน
ไปไหม อุ้ยไปนี่ว่าไปนี่ว่าไม่ร้องเลย
ไปบ่ ไปบ่เฮ้ย
บวชบ่ยิ้มเปื่อย
ไปแล้วเราไม่ร้องเลยเนาะไป
<laughs>
บวชดีกว่าอยู่เป็นอยู่อยู่ลูกศิษย์หลวงตาดีกว่า
ๆแม่น
เลาะเบิ่งร้านแม่น้องลิงกัน
ตามสบายจ้ารีวิวให้ด้วย
บู๊ยสิรีวิวให้ด้วยเพิ่นว่า
นี่เอาดูหน่อยแนะนำร้านหน่อยที่มีบุญ
ซื้อ
นอน
ซื้อของซอยมีบุญนี่เด้อครับซะ
นอนเซ้ยหมดเออเนาะ
เออ
ไปแนะนำร้านหน่อย มาซอยอุดหนุนมีบุญแน่ๆครับ
โอ้ยมันสั่นเซเว่นเลยเด้อนี่เธอ
ร้านเซเว่นครับ
ของกาวว่าถ้าได้ลงครบตามงบงบ
ตามงบ
งบมี
สั่นเซเว่นเลยได้อนี่น่ะ
เชลเซเว่นเลย
เออ เซเว่น
ก็ทายแน่
ยอมๆแม่นี่
เออ
เลย
เออนึกว่าเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังเรือนเพิ่นนี่คือเฮ็ดใหญ่เฮ็ดโตแท้ สุดท้ายแล้วเพิ่นเฉลยแล้วว่าขายของ <laughs>
โต๊ะคือเอามาวาง
อันบ่ทันมีหมองวาง
บ่ทันมีหม้องไว้
อันบ่อันยังสิให้เขาเจ้า
กำลังสิ ต่อเติมอยู่เดะ
เออเออเออ
เออเฮ็ด
มันจะได้เข้าออกสะดวก
แม่นว่าสิเฮ็ดหลังคาแล้วแล้วจะมาไว้วางนี้นี่ค่ะ
เออเออ
รถเด้อเสย
เด้เด้สั่งหินสั่งทรายมาถาสร้างบัดนี้
นี่รถ นี่รถรถเนาะ
สิก่อเอาไปอีกบ่
อ้าวก็ไว้รถมาต้นขามหั่นเด้
ป้องนี่ก็บ่บ่กล้าจะเสี่ยงอยู่นะแต่ถ้าถ้าสิ้นก็เข้าได้อยู่นะ
เออ
หึ
ดูนี่นั่งคอก้มหมดนี่ นี่ดูนี่
ก้มได้พอนะ
สิจะเลยลงฮอดพุ่นบ่คัน
เนนน่าจะเป็นจั่วเลยเนาะ
ฮะ
สิจะเลยลงฮอดพุ่นบ่
แม่นสิอันเถิบกระเถิบลงหั่นเด้
เออ
กระเถิบยาวๆฮอดต้นขาม
อืม
เลี้ยวเขาหั่นเลย
โอ้เนาะคันแม่นแท้นะตัวนี้เนี่ยเอามันยับลงออกอีก
อือ
จะเลยออกอีกมันเป็นหม้องจอดรถน่ะก็สิได้เรื่องเลย มันผัดได้เฮ็ดไว้แล้ว
พอดีเอาไว้อันวางโต๊ะหินอ่อน
อืมไว้บ่นั่งซะ
เออใช่ นอนมานั่งซะ
เกาะใหม่
แม่ แม่น
บ่อึดดอกเดินเถอะน่ะ
บ่อืดเดี๋ยวจะหมดแล้วเนี่ย
<laughs> เด้ก็ได้ต้นคูณนี่แหละจอดรถ เท่าใดหะเฮ้ย
ราคาเต็มน่ะเจ็ดหา
เจ็ดห้า
ค่าดาวน่ะเกือบเก้า
อืม
ปาด
แต่ว่าดาวเด้
น้ำลาย
รวมดอก
น้องบ่เป็นเป็นพี่บ่คนนี้ หลิงหลิงบ่คนนี้
ปี ปีปีสิบแปด สะอ่อนเด้ผมมีเงินออก
เออเดี๋ยว
รับแล้วบ่โอ้ยน้ำร้อยแล้วฝนสิตกแห้งบ่ อืมมื้อแลงนี่แหละ
ฮะ
มื้อแลงนี่แหละ
แรงนี่สิเอาบ่จัว จัวน้อย
นี่ก็ใส่สีชมอยู่นี่
เออใส่สีส้มคือจัวน้อยเนาะ
อืมเช็ดอะไรนะ สิลาบจะได้นะ
ที่ลาบอีกแล้ว
กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินเนาะมีบุญ
ก็ชื่อสมชื่อแล้วเนาะมีบุญ
เรามีบุญแล้ว ได้ละนี่ละกันแม่แล้วก็มีกิจการเป็นของตัวเองแล้วนี่
เออ แล้วก็โตขึ้นก็จะบวชจั่วเนาะ บวชจั่ว
เห็นแล้วก็หืนคันแขว
ดูดิเรากุ๊บปุ๊บหมด
ผู้ จะสิบโลแหละสี่เดือนเอง
ดูเท้ามันนะ
หึ
ดูเท้าเรามันฟ้าหอยเลยเนาะ
ปลาหอย
กลมหมดเลย เออเจ้าอาวาสองค์ต่อไป
<laughs> จิก็หาว่า
เอ้าจริงๆแล้วหุ่นเราให้ด้วยเนี่ย เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวพ่อเป็นชาวบ้านเราละ เฮ้ย
เออ
จะบวชเด้อ โอ้
คือกันเลยนะเนาะ
เฮ็ดอุปุคือกันเลย
กันเลย
ว่าแม่นลูก เออ
คุณลุงนะเด้อคุณลุงนะเด้อ
คันเขียวเห็นนะ
คันแขวแล้ว
เขาบ่กล้าอุ้ม
โอ้ ก็อยู่หนักนะเนาะ
แม่น่ะจ้อยลงเดี๋ยวนี้นั่น
ไอ้อุ้มกับบ่โดนไหน
เออ
เออ
ได้มาให้อุ้ม บ่ค่อยให้ลืมได้ บ่อยู่
อืมเพิ่นพม่าให้อุ้มอยู่ตลอด ตายแล้วแม่จ้อยลงโหบๆบัดนี้ ให้เอื้อยนะอุ้ม นะไอ้เอื้อยน่ะสิอุ้มอยู่บ่
เอื้อยคนไหนเอื้อยคนนั้นนะ
นี่ใส่ชุดสีชมพูนี่ เอื้อยก็ได้หมู่มาเล่นน้ำป้าดจะใส่ชุดงามแท้ว่า
หน้าตาน่ะแต่งอีกนะ
ใช้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
สิสวยไหม
เบิ่งเบิ่งตานะ
จะได้ไปออก
หันมาเบิ่งดู
ไปกรุงเทพหน่อย
ให้เบิ่งแหน่ตาน่ะมันคือ
งามเด้อโอ้ยงามไปแล้วหลบแล้ว เขินใหญ่แล้วเอ้ยงามงามงามหลบแน่แล้ว
ใจมาเบิ่งดูให้ลุงเบิ่งดู
งามงามไม่ต้องอายหรอก งามอยู่
มันคือสามข้างเดียว หือ
ว่าเนียนว่าให้แมวมาล่าเคยสปางฮือเขาแมวมาล่าลายแล้วมา
อืม
ไม่ยากแม่แม่แม่เตะมาล่าน่ะเป็นแม่บ้าน
โอ้
เออ ให้เป็นแม่บ้าน
เออแม่บ้าน
เตะมาล่าน่ะ
อืม
เต็มมา
เอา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 
เตมาลา
แล้วก็มาแวะแบบอ่าซองเบิ่งร้านแม่น้องลิงพี่น้องเอ้ยแบบแบบเพราะว่าเขามากิน
ว่างๆกับมาแวะลิ้นน้ำแน่เนาะ
เขามากินข้าวพาคุณจรัญมากินข้าวแล้วก็ออกไปหน้า บ่มิงจักหน่อยแล้วก็บ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องแล้วก็พากันมาแวะ ร้านแม่น้องลิงซื้อหวาน
ลายใหม่นะ
แบบนี้เห็นได้บ่
นาน่ะ
เอ้ยเอ้ย
มันแบบว่า
เอ้ยเอ้ย
มันของเจ้าของน่ะมันแล้วแล้วแต่ว่ามีแต่ไปซอยผู้อื่นน่ะนะ
เรื่องนี้ได้บ่
เออ
เหมือนตุ๊กตาเลยเนาะ
ซอยผู้นั้นซอยผู้นี้
ซอยพี่น้อง
อืม
แม่แต่สอง
เออ
เจ็บตาแล้วนี่นะ
แบบนี้
ที่เอาผูก
ผู้
ได้
เออ
เอาเอาดิ้นแล้วเว้ยกระดึบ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 
ขาหน้าแข็งอยู่หัวคอยังอ่อน
หุ่นเจ้าวาดเลยนะ
คอนี้ยัง
หุ่นเจ้าอาวาส
จริงๆนะ
เอ้
คอนี้ยังอ่อนยังอัว
ย
ดูดินะ
อิหยังก็อัน
คุณลุงทวงว่าจะได้บวชบ่เบิ่งหัวบ่
บวชแน่นอนแหละ
เบิ่งหัวบ่
เออบวชแน่นอน
เข้าใช่
สาธุนะลูกบวชเด้อ ให้มาไวๆเด้อ
<coughs> อิหยังก็สายสายอัน
สายโลกคล้อง
เข้าไปใส่
สายลูกของ
คอ
อ่า
คอ
อ่า
สิได้บวชบ่
ที่ได้บวชก็สายบาทไง
อ่า เนาะอัน
เออ
ผู้เฒ่าว่ากันในนั้นเนาะ
แม่น ก็หลวงตามหาบัวนี่เห็นไหมล่ะ
อืม
เขาเกิดวันอะไร
แม่นบ่
เอื้อยเอื้อยจะโค
วันเสาร์แน่นอน
แน่นอนบ่
วันเสาร์วันอังคารเออ
เห็ดกระโปรงจ้ะ
เอ อ
แม่น
เอาแต่เจ้าก็
เห็ดตุ๊กตากระโปรง
อันเตรียมอันเป็นเจ้าภาพแล้วกัน
บ่ยากดอกเด้อบ่ยากดอกบ่ยากดอก
เด้อเนาะลูกเนาะ
บ่ยากดอก
<laughs> เตรียมเป็นเจ้าภาพแล้วกันนะเลี้ยงเอาซะก่อน
เออดีใจเลยดีใจเลย
แล้วพุ่นแล้วพุ่นแล้ว
เดี๋ยวจะเอาบาตรเอาผ้าไตรมาให้เด้อ
โดยมาเป็นเจ้าภาพบักลาเด้อ
เออ นี่แหละโบสถ์บวชใบนี่แหละ
อืม นั่นแหล้ว
แน่แล้ว
ดิ้นดึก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 
ดึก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 เลยเจ้าวาดใหญ่เจ้าคณะด้วยนะดูแล้ว
ปวด
ได้
เจ้าคณะแขวงเลย
ตุ๊กตามาแล้วจ้า ไอ้เหี้ย
มักเว้ามักให้ออกนำซะใด
จะคนจอก
เออ
บ่มักอยู่ผู้เดียว
ไม่เห็นเขาจอกนะโมเห็นเสือให้ตุ๊กตา
มัก ชอบฟังเพลง
เออ
เปิดเพลงให้ฟัง
นางงาม นี่เสือตุ๊กตา
ลองไหม
อ่ะนี่เสือตุ๊กตากับเจ้างามได้
กะให้อ้อแอ้
อืม
เวลาหิวเวลาหยังบ่
หิวก็แอ๊กแอ๊กแอ๊กไหม
เสือตุ๊กตางามดีบ่
อืม ฮู้คือบ่ฮู้
เอาก็เสือตุ๊กตานาง
บ่ให้วาง
อืม
บ่ค่อยให้
เออ
นั่นเสือตุ๊กตาได้
หากบ่ให้วาง
เฮ็ดให้มัน
เวลาปั้นไว้หยังก็มีแต่อันใส่อันอันนั้นไว้บ่
อืม แม่น
ว่ากลับมาแหละ
ไผ แม่นบ่ แม่นบ่พ่อเจ้าน่ะ
แอน
แม่นติ <coughs> ไปไปเอานำแม่หวานจักหน่อยจั่งเมือ
เออวันเอาเอาวันจักถุง
เอาโลดจักสี่ถุงห้าถุง
ห้าถุงบ่
อืม
เอาใส่ถุงเอาโลดเด้อ
เออเออได้ได้
ใส่ถุงเอาโลดเด้อ
โอ้เข้าใจไหม
ตามสบายเนาะมีบุญ
บายเด้อลูก ตามสบายเลยคุณลุง
พู้นกูจรัญเพิ่นกำลังเอาหวาน
เอาอันนี้ไหมพี่จิวไหม
ฮะ
เอาอันนี้ไหมพี่จิวไหม
บ่บ่บ่เอาแต่หวานนั่นแหละ
ยันเมาคือปูยันเมาคือปอกกับ
ยันเมาคือพ่อกลับบ่
เอาหัวแตกพอจับพอจับ
หัวแตก
กี่คนแล้วเธอกี่คน
ตี
ฮะ
ห้าถุงบ่
หัวแตก
แน่
กะเอาโลด
ขายหนา
จัก
พอ
เต็ม
ถุงอ่ะโหลดโหลด
จับเต้นตีตี
สี่ถุงห้าถุงก็เอาโลด
เออห้าถุงเลย
เอาเห็นไปถามน้อง
เอาเบียร์ได้หรอบ่
ฮะ
เบิ่งตีทำให้แม่เบิ่ง
บ่เอาแต่หวานนั่นแหละเนาะมีบุญขึ้นแต่ดำนาใหม่ๆ
มา จัว
กินหวาน
ๆโดย
กินแค่นะเจ้านั่น
สิได้บวชบ
นี่ได้บวชอ่ยู่บ่ ได้บวชไหม
สายโลกของคอน่ะ
สายโลกคลองคอสายบาทเนาะ
โด
เออจับมือเลยเนี่ย ได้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 วะ
ของหนู
เออ
ส่วนของหนูกำเอาเอาเอา
เอาเออจ่ายตังค์เนี่ย
<laughs> จ่ายตังค์ไง
ห้าสิบ
กำ
<laughs>
ไม่เอา
โอ้ยเห็นลำไยแล้วก็
ฮะคือจ้อยเดี๋ยวนี้
หิวแล้วหน้าสองถุงนะ
ไป
โอ
ยังยังถุงห้นึ่งยังถุงที่สาม
ฉีดยาแล้วแล้วเอาเอาไว้กินเถอะเจ้า
บ่เอาเอาให้อันเบาเอื้อ
ใส่ถุงไว้ก็ได้ไปให้เด็ก
สบายดี
ครับสบายดีครับ
ๆบ่าวกัปตันเพิ่นมาหาลูกเพิ่นเนาะ
มันโต
มาดำนาทงพี่บ่
ฮะ
มาดำนาทงนี้บ่
อ๋อถุงนี้แหละ
หมากมันโต
ดำนาปลาเมาแบบนี้
เอ
แล้วเลยสองถุงยัง
อ
หมากมันโต
ถุงหนึ่ง เห็ดสามถุง
อ๋อสะอ่อนผู้ออกรถดีเด้
เอา
ว่าแล้วก็ได้
ของนี่
อ๋อ
<laughs> ได้เงิน YouTube เด้ข้อยก็ได้อยากผ่อนเด้
นี่เก็บดอกไม้
<coughs>
เก็บดอกไม้กับคันมาบูชาหลักให้ หากยา
เบิ่ง ไปเบิ่งรถแม่น้องเลงกันพี่น้อง
เอาหวานมาแทนเนาะ
วาดอีหยังล่ะ
เจ็บตาด้วย
ขึ้นแต่ลกก้าแล้วนี่กะ
อ๋อ
ปีสองพันสิบแปด ปะบ่มีปัญญาดอกข้อย
เนี่ยโซล่าเนี่ย
เขาซื้อหกร้อยเจ็ดร้อยมันห้องแปดร้อยต่อเด็กเจ็ดร้อย
สองพันสองร้อยบาทเอง
สองร้อยบาท
สว่างไหม
บ่
บ่
รุ่นสากแบตได้
บ่สว่างปานใด แบบ
รุ่นสากโทรศัพท์นำบ่เออคือบ่มีสากโทรศัพท์นำ
แป๊บเดียวก็หมด
ฮอดจักโมง
มันมันสองร้อยวัตต์
ฮอดจักโมงนี่
อันนี้นะมันหุ่งหินหินหนึ่งได้หรือว่าหรือว่าสายสากมันอยู่ตรงนี้ก็ตามมันบ่ได้เนี่ย
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวบ่เกี่ยว
บ่เกี่ยวเราจะอยู่นี่แหละ
นี่
บ่เกี่ยวเกี่ยวกับวัด
ลำไย
บ่แห้งประมาณถ้าใต้ตึกหัวแรงประมาณช่วงเที่ยงก็หมดเที่ยงครึ่ง
นั่นนะยิ่งของเราเองนะ
อ้อ
ของเรายังตีสี่
ของ ของนี่ตีสี่เกือบตีห้า
หกโมงหาตีสี่
ซื้อแพงซื้อๆตั้งแปดร้อยต่อได้เจ็ดร้อย
เพิ่นน่ะเท่ากับเราเลยไหม
อืม
อันนั้นอันนั้นพันสาม
ของของจากจังหวัด
นี่ของผมก็มี
ของจากจังหวัด
พันสาม
จะปิดจะเปิดจะตั้งชั่วโมงก็ได้
พันสามวัตต์
พันสามร้อยวัตต์
พันสามร้อยวัตต์อันนี้สองร้อยวัตต์
อืม
เออคนละเรื่องเลย
อืม
อ๋อของเจ้าก็ต้องหุ่ง
แต่อันนั้นสว่างนะ
แตง
กว่า
อันนั้นสว่างจ้าเลยนะ
อืมฮอดตี
แต่มันบ่
บ่ค่อย
สี่
โดน
หุ่งอันเนี้ยคือแบบไฟไฟอันนี้ยังหุ่งกว่าแบบมัวๆเอาแบบสงสัย
นั่นน่ะว่าแล้วต้องสลัวสลัว
นี่หน้านี่มักแตงนี่หน้ามักแตงนี่
ถือตัวบ่ดี
บ่มันก็
มันก็ตามราคามันตามวัดมันนั่นแหละ
ตามราคา
แต่ว่าเขามา
เออคือมาปลาเลยนี่
แต่ว่า หน้าจอนี่น้อยกว่าแล้วก็จอก็น้อยกว่า
เออ
แม่นก็สมสมสมแบบ
ไหนแผงอยู่ตรงไหนแผงอยู่คอแผงน้อยกว่า
เด้อยู่ข้างบน
มันน้อยกว่าบ่
เห็นอยู่ พอๆกันแล้วมั้งเอื้อแผงนะ
แพงพอๆกัน
เออแผงพอๆกัน
แต่ว่าตัววัดมันอันนี้เนาะ
ไปมาเลย
ตัววัดตัวเก็บอันนั้นอาจสิน้อยกว่า
แม่น
แต่ก็แถวอัน แถวบ้านน่ะเด้ แถวบ้านนาพวกน่ะ
คือเว้นมาเหรียญมันลิงก์ไปเถื่อ
ตามทางตามอันนั้นก็แม่นเบิด
E N N
แต่ว่ามันสิมีตัว ตัวน้อยๆน่ะบ่แม่นของเราอันนั้นของเขาเจ้า
ของเขาเจ้า ซื้อสวรรค์แม่นบ่
ซื้อมาแต่ไทย
ข้อยอยากได้ แม่นบ่ข้อยอยากเห็นของไอวอนนั่นที่แบบว่าหุ่งจ้านั่นน่ะจักจักวัดอันยังไม่ขาย
โอ้อันนั้นมันสามพันแล้วมั้ง
สาม อื้อ
ราคาสามพัน
อันนั้นสามร้อย
สามร้อยแต่มันคนแต่มันคนละตัว
สามร้อยวัตต์แต่ว่าพูดถึงว่าราคาน่ะสามพัน
มันคนตัวมันคนละตัวกันนี่มันระดับอีกระดับหนึ่ง
สามพันปลาย
อ๋อมันคนละ
เลาซื้อเลาซื้อเออคนละรุ่น
คนละเออคนละรุ่น
เลาซื้ออยู่แถว อั่น สุวรรณีน่ะแพง
สามพันนั่นนะนะ
คนละรุ่น
อันนั้นจากไทยโดยตรงเลยเนี่ยอันนั้นนะ
อือ
แม่น
แต่ว่ากำลังมันเยอะกว่าสองร้อยเขาก็มากกว่าของเราอีกตั้งกี่เท่าอ่ะ
อือ โอ๊ย เว้าหลายยายห่างพี่น้อง เดี๋ยวสิพาคุณจรัญ
มา กลับเด้อขอบคุณมากครับ
กลับก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะขอบคุณที่มาอุดหนุน
ครับสบายดี
อุดหนุนก็อุดหนุนแต่ว่าอั่น
เออสบายได้ลำไยกลับไป
<laughs> อย่างอื่นน่ะยังบ่ได้อุดหนุนเดี๋ยวถ้าเครื่อง เครื่องใช้ อั่น เบิดซะก่อนจั่งสิมา
โดยโฟมล้างหน้าก็มี
พวก
โอเมียง
ผงซักฟงซักฟอกอิหยังก็
โฟมอิหยัง
มีอยู่แต่ว่า
อ๋อ
โฟมเหมือน
ลงแล้วบ่
ซื้อจ้ะฮะ
แฟ้บ พวกแฟ้บ
ยัง
สบู่
เดี๋ยววันวันพฤหัสเดี๋ยวสิไป
อ๋อ
เดี๋ยวจะไปซื้อเครื่อง
ไปเขมราฐติล่ะ
อ๋อ
ไปเขมราฐติล่ะ มันจั่งได้ของถูก
ไปตามทุน <laughs> อะไร
<laughs> เนาะ ไปซื้ออยู่เขมราฐพู้น
ไปเขมราฐกันเมื่อวานไง
อยู่อำเภอ
ไปวันจันทร์
ตลาดเขมราฐ
ไปตลาดวันจันทร์ ไปค้นเอาอยู่พู้น
แม่น
ไปเอาทางไทยน่าสิได้ถูกกว่าทางลาว
แม่นแม่น
แต่ว่าเราเอาได้ราคาส่ง
มันต้องมีทุนหลักสามพุ่นนะ
<laughs>
เออนั่นนั่น
เดี๋ยวรอซะก่อนก็เท่านั้นนะ
เนาะ
เออทีละนิดทีละหน่อย
ต้องมีทุนหลักสามนะเธอ
<laughs> สามแสน
สามหมื่น
สามหมื่น
<laughs> ไม่ก็อยากได้หลายเฮ้ย
สามแสนก็ที่ไม่พอเลยเนี่ยที่ละสามแสน
<laughs>
เดี๋ยวค่อยมีแล้วก็สมมุติว่ามีสี่ห้าพันก็ไปเอามาลงเรื่อยๆเนาะตามงบ
<coughs> รอได้ทุนหลายหลายซะก่อนจั่งไปเอาอยู่ทางไทย
แม่นเพราะว่าเพื่อค่ารถค่าเรือเนาะมันก็ต้องใช้อยู่แล้ว
แต่ว่า น่าสิได้กำไรหลายกว่า เพราะว่าหนึ่งคือถูก
ได้หลายเพราะมันถูก
บ่เขาเจ้า
ต้นทุนที่ขายแพงนะ
แบบว่ารถ รถเราก็มีแล้วนะ เราก็เอารถลงไปเอาเลย
แม่นแต่แถวบ้านเรานี่ไปตลาดนี่เด้ชานุมานนี่เด้
ชานุมาน
อือ
ก็อยากแพงอยู่ล่ะ
อือแพงบ่
แพง ชาติคำเลาไปน่ะเลาว่า พวกของพวกอิหยังนั่นแพงกว่าเขมราฐ
ก็ธนุมานก็เอามาจากเขมราฐทีนึงเนาะ
อื้อ
แม่น
มันก็จะเราต้องบวกอีกหน่อย
ต้องต่อ
เออ
ต่อรถ
ก็ต้องต่ออีกห้าบาทสิบบาท
แม่นมีเงินเราต้องไปพุ่นแล้วเนาะ
ไปโดยตรงเลยไง
อา เจ๊คำว่าอยากไปอยู่ อือ วันจันทร์พังเบิ่ง
มามาป่ามาเสร็จ ดีไป
จันทร์หน้านี้
จั่งว่านี่แหละ
ถ้าเราสิไปก็สิ
ไปเอาบอยมาปัดไปเอาผ่ามาปัด
ไปพร้อมเราเลยเนาะ
พาเราไปแหน่บัดนี้
เราบ่ค่อย เราบ่ค่อยรู้ทางไกลไกลท่าประชุม
เอา คือแตกไว้แค่
บ่ใกล้นะ
ขี่รถจักรไปไกล
เอ้า รถจักรเฮ้ย
เออเราบ่เคยไป
อือ
พุลงผ่านบ้านบ้านบ้านแล้วก็ลงข้ามห้วยกว่าน้อยๆเนาะเพื่อสิลงฮอดด่านหั้นนะป๊าด
รถใหญ่น่ะบ่ไกลดอกเธอ
ซะมาไกลแท้เราบ่ค่อยคุ้นทางปานใด
บ่ไกลดอก อืม เดี๋ยวให้เจ๊พาไป
โดยสิได้ไปแค้นอันก้นรถเจ๊
<laughs> คือเก่าแล้วเจ้าของเพิ่นเอารถใหญ่แก้เครื่องเพิ่นว่าเออคันไผคันมันนั่นแหล้ว
ก็สิแนวนั้นแหล้วเนาะ
เออ
ก็สิได้แนวนั้นแหละ
มีบุญเมื่อก่อนเด้อมีบุญ
โน้ย
บุญเอ้ย
พอเพิ่นเอาอัน
เน้นน้อย
เอาหากยาอันมาแคนตาแบบว่าเป็นขี้ตาปูดนะ
อ๋อ
ไปหาคุณหมอคุณหมอว่าต้องนวดเพราะว่าเปิดอันเส้นเส้นหยังก็
เช่นอันอันนี้ตาบ่
เออเส้นขี้ตาเส้นน้ำตา
อืม
ตาตาเบียกิน
ตาอุดตัน
ไปเอาเดี๋ยวเมื่อก่อนเด้อไปเมื่อแล้วพี่น้องเอาเป็นว่าซ้ำนี้ก่อนละกันเนาะพี่น้องเนาะว่ามอยกันประมาณนี้แหละพี่น้องมาแวะไปมาหาสู่กันคือเก่าอุดหนุนเพิ่นแหน่เห็นเพิ่นเฮ็ดหวานแล้วก็ซื้อไปประมาณห้าหกถุง
เห็นหวาน หวานนะสุกได้สุกจนสุก
บ่
จนมันบี อันมันแข็งๆนะมันจะบ่ค่อยแซ่บ
เออแต่ก็สิลองเมื่อก็สิลองเบิ่งอยู่
นะ
<laughs>